สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับจะพามารู้จักเซียนแหหว่านแหสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่ไม่ใช่คนประเทศไทยนะครับ พี่เขาเป็นเพื่อนบ้านของเราเองนะครับ เพื่อนบ้านประเทศเรานะครับ คือ Cambodia เนาะ
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรนะ พนมเปญนะครับ ผมพี่อยู่พนมเปญผมเคยก่อนหน้านี้เคยลงคลิปนะครับ พี่เขาหว่านแหนะครับ อยู่ที่แถวเฉนียงนะครับ หว่านสวยมากนะครับ และการวิธีการจับแหนะครับ ไม่เหมือนของไทยเรานะครับ ผมเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์ไปแล้วบอกว่ามันไม่เปลืองแรงเนาะวิธีการจับนะครับ วิธีการจับก็พี่น้องขั้นตอนนะครับ มันละเอียดและก็ละเมียดละไมมากนะครับแหนี่ออกมาสวยมากนะครับ เวลาหว่านไปนะครับ มันจะวงกลมโหสวยจริง ๆ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ใครเจอที่บ่อที่ไหนก็ทักทายได้ชื่อพี่อะไรนะ
นาน
พี่นาน พี่นานชุมพนานเด้อนะครับ ชื่อนานนะครับ พี่เขามาจากพนมเปญแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ยามเวลาว่างก็มาหว่านแหนะครับ แล้วได้ปลาไปทำอะไร เยอะๆอ่ะ
กิน
เอาไปกิน
ครับ
ไม่ขายเลยหรอ
ครับปลาส้มปลาอะไร
โอ้นี่ครับทำปลาส้มเอาไปกินเอาไปขายสุดยอดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ใครเจอก็ทักทายพี่ก็ได้อัธยาศัยดีมากนะครับผม